แฮรีโกค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมนะคะ หยุดการหลุดร่วงของเส้นผมภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพผมนะคะสำหรับสุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษที่มีปัญหานะคะ ปัญหาคาใจมากเลยเกี่ยวกับเส้นผมทำไมมันหลุดร่วงง่ายนะคะการขาดการดูแลบำรุงรักษาตัวแฮรีโกสามารถช่วยคุณได้นะคะ เป็นผลงานวิจัยล่าสุดนะคะ ของดรยางซองเรนค่ะนะคะ แห่งมหานครคุนหมิงแล้วมีอาสาสมัครค่ะ ทดลองใช้นะคะ สองร้อยสี่สิบ ราย ปรากฏว่ามีผู้ใช้และประสบผลนะคะ แล้วก็เส้นผมมีสุขภาพดีขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนนะคะ ตรงนี้มั่นใจได้ค่ะ ส่วนประกอบสำคัญของแฮรีโกนั้นไม่ได้มีสารที่เป็นอันตรายต่อเส้นผมเลยนะคะ เป็นสารแล้วก็สารสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะ ได้รับการวิจัยแล้วก็ทดลองแล้วว่าใช้ในระยะเวลาที่ต่อเนื่องก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ วิธีใช้ก็คือหลังจากทำความสะอาดผมนะคะ ก็หยดแฮรีโกนะคะ เป็นโลชั่นใสๆค่ะ ประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ บริเวณที่มีปัญหา จากนั้นแล้วนะคะ ก็ขยี้เบาๆค่ะ นวดเบาๆนะคะ ให้มันซึมลงสู่รากผมค่ะ ช่วยการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะทำให้เส้นผมที่มันหลุดร่วงง่ายกลับคืนมามีสุขภาพดีได้อย่างเดิมนะคะ ตรงนี้ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผม ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องผวาอีกแล้วนะคะ ลองหันมาใช้แฮรีโกของเอเชียนไลฟ์นะคะ แล้วคุณจะพบกับคุณคนใหม่นะคะ ที่สวยใสแล้วก็น่ามองกว่าเดิม ขอบคุณแฮรีโกค่ะ